สวัสดีครับ ผมก้องจาก KK Axie TH นะครับ แล้ววันนี้มาอยู่กันกับการรีวิวทีมใน EP ที่ 2 นะครับ ซึ่งทีมที่ผมหยิบยกขึ้นมาในวันนี้เป็นทีม Plant Aqua และก็ Reptile นั่นเองครับ โดย Aqua ที่หยิบขึ้นมาในวันนี้นะครับ เป็นปลาลวงแล้วก็ Reptile เป็น Terminator นะครับ ส่วนพืชก็แท้งพื้นฐานทั่วไปครับ โอเค เราจะมาพูดถึงภาพรวม overall ของทีมนี้กันก่อนเลยนะครับ ทีมนี้นะครับเป็นทีมที่เล่นได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เรามีตัวหลัก 2 ตัวก็คือทั้งปลาลวงด้วยแล้วก็ Terminator ด้วยนะครับ เรียกได้ว่ามันเล่นสนุกแล้วกันครับ ผมค่อนข้างชอบทีมนี้เลยนะ เพราะว่ามันเล่นสนุกอะนั่นแหละครับ
แต่การเล่น Terminator ให้เก่งนั้นนะครับ เราต้องเข้าใจในตัวการ์ด รู้ลำดับการเรียงการ์ดแล้วก็รู้จักวิธีการใช้ combo ให้ถูกต้องนั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำเป็นคลิปสอนแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราเอามาใส่ในคลิปนี้เนี่ยมันจะยาวจนเกินไปนั่นเองครับผม แล้วตอนนี้นะครับ
เราจะมาพูดกันถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของทีมนี้กันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อดีนะครับ ก็คือว่าถ้าท้ายเกมเนี่ยเราเหลือ 1-1 เนี่ย Terminator จะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากนะครับ โดยเฉพาะกับปลา เรียกได้ว่าถ้ามีจี้กับมีการ์ดเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่จะชนะปลานะครับ มีเปอร์เซ็นต์สูงถึงสูงมากๆนะครับ ถ้าปลาฝั่งนู้นเขาไม่คลีแตกใส่เราทุกใบอย่างนี้ก็ไม่มีทางแพ้เลยครับ ส่วนข้อที่2นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็คือมันเล่นได้หลากหลาย เพราะว่าเรามีทั้งปลาล้วงแล้วก็ทั้ง Terminator ด้วยนะครับ เราเลือกเล่นการ์ดระหว่าง 2 ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับก็คือทุกตัวละครในเซตนี้เนี่ยมันจะมี damage ทุกตัวเลยนะครับทำให้เราสามารถปิดฝั่งตรงข้ามได้ง่ายนั่นเองครับผม ต่อไปมาดูกันที่ข้อเสียนะครับ ทีมนี้จะแพ้หางมดเลยนะครับ หางมดคือการ์ดใบนี้ครับ นั่นแหละครับ เนื่องจากหางมดมันจะปิดการโจมตีระยะใกล้นะครับ และ Terminator เรานะครับ ตีใกล้ทุกใบนะครับ ถ้าเรา1-1กับตัวที่มันมีหางมดกดยอมแพ้ได้เลยครับ หรือไม่ก็สวดมนต์ภาวนาให้การ์ดหางมดเขาไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งจากประสบการณ์นะครับที่เจอหางมดมาเนี่ยที่ผมนั่งสวดภาวนาทั้งหมดเนี่ยเปอร์เซ็นต์มีแค่ 10% ใน 100% นะครับที่เราจะชนะหางมดนอกนั้นแพ้หมดเลยครับ อันนี้นั่นแหละครับ ต่อไปนะครับก็มันจะแพ้ทางหลับนะครับ การ์ดหลับคือการ์ดใบนี้นะครับ นั่นแหละครับ เพราะว่าสถานะ debuff หลับเนี่ยมันจะทำให้การโจมตีนะครับทะลุเกราะเราเข้าไปนะครับ ซึ่ง Reptile Terminator จะเก่งก็ต่อเมื่อเกราะมันแตกครับ แต่พอโดนการ์ดหลับมันตีทะลุเข้าเลือดเราเลยเนี่ย สถานะ stun กับเกราะหนาๆของ Terminator ไร้ค่าไปเลยครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับมันจะแพ้พวก Beast speed เยอะๆที่ยืนท้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า Reptile มันแพ้ทาง Beast อยู่แล้ว เราโดน Beast กระแทกเนี่ยจะแรงมากนะครับ Beast เขาใช้การ์ดใบเดียวเนี่ยก็เคลียร์เกราะเราหายได้หมดเลยครับ ถ้าเป็นโรนินหรือว่าเป็น Nutcracker อะไรก็ตามแต่นะครับเกราะเราแตกเลย แล้วทีนี้ถ้าเขามีการ์ดเนี่ยใบที่2เนี่ยเขาก็จะใส่การล้าง stun ใบหนึ่งแล้วเขาก็ยัดเราอีก2ใบมันก็ตายแล้วอะครับ แต่ถ้าเราได้ตีก่อน Beast เนี่ยเราก็ยังมีโอกาสที่จะรอดอยู่เพราะเราสามารถทิ้ง stun ให้เขาได้1ใบนั่นเองนะครับ โอเค เรารู้ overall ของทีมข้อดีข้อเสียของทีมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาทีมนี้ไปลุย rank ในช่วง rank ประมาณ 1,800 กันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในเกมจัดไปครับ
สำหรับตาแรกที่เจอนะครับ ก็เจอเป็น Plant Mage แล้วก็ Bird นะครับ ซึ่ง Mage เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับ Beast นะครับ ก็คือมันจะตีชนะทางพืชแต่ว่าแพ้ทางปลานะครับสำหรับถ้าเราเจอทีมประมาณนี้นะครับ เราเนี่ยให้พยายามหาจังหวะล้วงโดยใช้การ์ดปลาทั้งหมด 3 ใบเพื่อเคลียร์ตัวหลังนะครับ ก็คือว่าไม่ว่ามันจะล้วงโดน Mage หรือว่า Bird เนี่ยมันก็เอาลงได้ครับ แต่ว่าใน play เนี้ยผม misplay ไปเองนะครับ เลยไม่ได้ ล้วงตัวหลังนะครับ มันไปโดนตัวหน้าแทน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเท่าไหร่ครับ เพราะว่าโดนตัวหน้ามันตายในชุดเดียวก็ถือว่ายังโอเคไม่ขาดทุนนะครับ แต่ถ้าเราล้วงตัวหน้าแล้วไม่ตายเนี่ย อันนี้ผมถือว่าขาดทุนนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค ก็ใน gameplay นี้นะครับ นกเขานะครับได้มาแปะสถานะอโรมาไว้ที่ปลาผมนะครับทำให้ Beast เนี่ยมาตีปลาผมอีกทีหนึ่งปลาผมเลยตายเป็นตัวแรกนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือเป็น 2-2 คือ Plant กับ Terminator นะครับ ซึ่งเขาเอานกกับ Mage เนี่ยมาเคลียร์ Plant ผมก็เหลือเป็น Terminator นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า Terminator เนี่ยเรามีทั้งจี้แล้วก็มีทั้งเกราะนะครับทำให้สามารถยืน 2-1 ได้สบายๆเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้คือความโกงของ Terminator นะครับ เพราะว่าอีกฝั่งตีแล้วเกราะแตกเนี่ยเขาจะติด stun นะครับ แน่นอนว่าเขาจะเสียการ์ด1ใบกับ Energy 1 Energy ไปเลยฟรีๆนะครับ แล้วก็ในการ PVP ตาที่ 2 นะครับ ผมก็กดเจอเป็นทีมที่ค่อนข้างฮิตนะช่วงนี้ก็คือ 2 ปลาฮิวแล้วก็ 1 นกนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมเจอเป็นนกหลับนะครับ ก็ไม่ต้องระวังเรื่องการโดนล้วงนะครับ เพราะว่ามันต้องตีตัวหน้าก่อนมันถึงจะไปตีตัวหลังได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยกดเจอนกล้วงนะครับ ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ เพราะว่านกล้วงเนี่ยเขาจะมาล้วงตัวที่เร็วที่สุดในทีมเราก็คือปลานะครับ และเขาจะชอบแปะ buff อโรมาหรือว่าสถานะยั่วยุนั่นแหละครับทำให้ถึงแม้เขาจะล้วงปลาเราไม่ตาย แต่ว่าเขาจะเอาปลาของฝั่งเขาครับมาตีปลาเราจนตายอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็ trick การแก้ก็คืออาจจะพยายามเล่นการ์ดปลาให้หมดนะครับ แต่ว่าใน ตาเนี้ยผมเจอเป็นนกหลับนะครับ ก็เลยไม่ได้พะวงเรื่องอะไรอย่างนั้นมากนะครับ ก็คอยระวังการใช้ combo ของนกให้ดีนะครับ แล้วก็คอยดู damage ให้ดีนะครับ ทีม 2 ปลา heal เนี่ยมันจะไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่ เนื่องจากว่าไอ้ skill heal อะครับมัน damage ค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็ทีมที่ผมเจอนะครับเขามีการ์ด damage 110 แค่ใบเดียวก็คือแรมนะครับ ซึ่งเขาจะปิดพืชเรายากหน่อยในทางกลับกันนะครับ เราสามารถใช้พืชปิดเขาง่ายนะครับ เพราะว่าทุกตัวของเรามี damage ที่ผมบอกไว้ แล้วก็ trick ในการเจอปลาฮิวอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือพยายามฆ่าเขาให้ตายในชุดเดียวนะครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราฆ่าไม่ตายเนี่ยเขาจะฮิวเลือดแล้วมันจะน่ารำคาญมาก ซึ่งถ้าเราตีเขาไม่ตายปิดตีเขาไม่ตายเรื่อยๆเนี่ยเขาจะฮิวแล้วเขาก็จะเอาเราตายแทนนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับการเจอปลาฮิว โอเคครับ มาอยู่กันในตาที่ 3 นะครับ ก็เจอเป็น PAA นะครับ ตานี้อยากจะให้ทุกคนโฟกัสไปเลยนะครับ เพราะว่าผมจะแนะนำเทคนิคการใช้ Terminator เมื่อเจอกับปลานะครับ ซึ่งบอกเลยว่า win rate ท้ายเกมถ้าเรา 1-1 กับปลาแล้วเรามีจี้กับมีการนะครับ เปอร์เซ็นต์ชนะเนี่ยค่อนข้างสูงถึงสูงมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เล่นตาม basic ปกตินะครับ พยายามใช้การ์ดของพืชก่อน แล้วก็ถ้ายังไม่มีการ์ดไหนใช้ได้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ แต่ในตาเนี้ยการ์ดล้วงผมขึ้น 4 ใบพอดีก็เลยเสี่ยงล้วงไปนะครับ ซึ่งมันไปโดนพืชนะครับ แต่ว่าผมพูดไปแล้วว่าถ้าล้วงพืชเนี่ยพืชอะไรล่ะ ถ้าล้วงพืช เอ้ย ถ้าล้วงพืชแล้วพืชมันตายในชุดเดียวก็ไม่ได้ขาดทุนนะครับ ซึ่งมาใน play นี้นะครับผมก็เลือกที่จะเล่นเป็นการ์ดแค่ของ Terminator นะครับ โดยการทิ้ง stun ไว้ให้ปลาตัวหน้าเขานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้นับการ์ดแล้วก็ไม่ได้มั่นใจว่าปลาตัวหน้าเขาใช้การ์ดไปหรือยังนะครับ ซึ่งเลือกที่จะไม่เล่นการ์ดปลาตัวกลางของเราเพราะว่ากลัวมันตายแล้วเสียการ์ดฟรีนะครับ แต่ว่า ปลาตัวกลางเราไม่ตายก็ turn หน้าเราเลือดน้อยกว่าเราเลยได้ตีก่อนเขานั่นเองครับผมก็เลยใส่การ์ดไปให้หมดเลย เพราะว่าจะเคลียร์ปลาตัวกลางของเขาครับแล้วพอผมเคลียร์ปลาตัวกลางของเขาเสร็จเนี่ยก็จะเหลือเป็น 1-1 ระหว่าง Terminator กับปลานะครับโดย combo ผมจะใช้เป็นการ์ดศูนย์นะครับแล้วก็ Allergic ต่อด้วยหอยแล้วก็ stun นะครับผมจะวน loop combo อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าปลาโดน loop combo อย่างเงี้ยบอกเลยว่าปลาจะชนะยากมากๆครับเห็นไหมครับว่าผมกดการ์ดแบบเดิมเลย4ใบ4ใบนะครับนี่ถ้าเรามีการ์ดกับมีจี้สักนิดหน่อยนะครับเราสามารถวน loop combo ปลาได้ 2-3 รอบเลยนะครับซึ่งส่วนมาก 2 รอบปลาก็จะไม่รอดแล้วนะครับถ้าไม่อึดจริงๆนะครับ นี่ครับ ภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับว่าผมชนะปลาได้อย่างไม่ยาก แล้วก็เป็นการจบตาที่ 3 อย่างสวยงามนะครับ
แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวทีม PRA หรือว่า Plant Reptile Terminator แล้วก็ปลาล้วงนั่นเองครับ ซึ่ง win rate ที่ออกมาก็อยู่ที่ประมาณ 60%นะครับ ก็สามารถทำ200 ขวดได้ง่ายๆในช่วงนี้เลยนะครับ ทีมนี้ไม่ยากเกินความสามารถนะครับ โอเคก็ ผมจะสรุปคร่าวๆให้นะครับ โดยทีมนี้นะครับเป็นทีมที่เล่นได้หลากหลาย แล้วก็ค่อนข้างสนุกเลยนะครับ โดยเฉพาะ Terminator เนี่ยเราสามารถเล่นกับมันได้หลากหลายมากๆครับเสียดายมากๆอยู่อย่างหนึ่งคือในคลิปนี้ผมกดมาประมาณ 10 กว่าตาไม่เจอ Terminator เลยนะครับ ก็เลยยังไม่ได้บอกวิธีการเจอ Terminator นะครับ แต่จริงๆเนี่ยวิธีการเล่นวิธีการเรียงการ์ดวิธีการ combo เนี่ยมันมีหลากหลายมาก ซึ่งถ้าจะให้เอามาอธิบายในคลิปนี้ก็คงจะยาวจนเกินไปนะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปการใช้ Terminator แยกออกมาให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นช่วงขายของแล้วนะครับ ก็ถ้าใครไม่ได้สนใจหรือว่ามาดูแค่ความรู้นะครับ ก็ปิดไปได้เลยนะครับ ส่วนใครถ้าอยากจะไปดูผมขายของต่อก็อย่างที่เห็นไปในคลิปนะครับ ถ้าใครสนใจทีม PRA นี้ก็สามารถทักมาได้ที่เพจ KK axie TH เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทยอยตอบนะครับ แล้วก็
คนที่สนใจทีมอื่นๆในร้านที่จัดไว้ให้แล้วนะครับก็สามารถทักมาสอบถามได้เหมือนกันเลยนะครับ
ทางร้านเรานะครับมีบริการรับจัดทีมด้วยนะครับ ก็จะจัดทีมตามงบประมาณที่ลูกค้ามีนะครับ พร้อมสอนเทคนิคการเล่น วิธีการออกการ์ดหรือว่าทุกๆอย่างที่ลูกค้าอยากรู้นะครับ ในงบประมาณที่ลูกค้าสามารถกำหนดเองได้นะครับ ยังไงลองทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ แล้วก็ทางร้านมีบริการรับสอนหรือว่า PVP Coach นะครับ ก็สำหรับใครที่มีทีมแล้วแต่ว่ายังเล่นไม่เป็นเนี่ยอยากให้ผมติวพิเศษให้เนี่ยผมก็จะเข้าไปใน Discord แล้วก็จะแนะนำเทคนิคการเล่น แล้วก็การใช้การ์ดในทีมของท่านให้ท่านเข้าใจ แล้วก็เอาไปเล่นเองต่อได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับทางร้านเรามี Discord ให้ทุกคนได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก็สามารถเข้าได้ฟรีเลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยหรือว่าอยากจะคุยอะไรกับผมเนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันใน Discord ได้นะครับ โอเค ก็วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำทีมไหนมารีวิวอีก หรือว่าอยากเห็นทีมแบบไหนแปลกๆอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบยกขึ้นมาทำให้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ